ล่าสุดมิว ศุภศิษฏ์ปังระดับโลกขึ้นเทรนด์ทวิตที่ 1 ในสหรัฐ แต่กลับเจอดราม่าร้อนที่ไทย สืบเนื่องจากนักร้องนักแสดงหนุ่มขวัญใจสาววายทั่วเอเชีย มิว ศุภศิษฏ์ได้เป็นตัวแทนศิลปินไทยเพียงคนเดียว ที่ได้ไปเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ในเกาหลีใต้ งาน Asia Song Festival 2021 โดยงานนี้จัดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อช่วงค่ำคืนวันที่ 9 ตุลาที่ผ่านมา โดยหนุ่มมิวทุ่มสุดตัวกับจัดเต็มโชว์ จนทำให้แฟนๆทั่วโลกต่างพร้อมใจกันติดแฮชแท็ก ASFXMiu ทะยานขึ้นสู่อันดับที่ 1 เทรนด์ทวิตที่สหรัฐอเมริกาอย่างรวดเร็ว แต่กลับกลายเป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนระอุในไทยกับแฮชแท็กมิว ศุภศิษฏ์ชอบก๊อปงานคนอื่นขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งสาเหตุมาจากปมดราม่า MV Cover เพลง Afterglow ของหนุ่มมิว คล้ายกับเพลง I Like Me Better ของหนุ่มแจฮยอน NCT นั่นเอง ทำให้ล่าสุดทางต้นสังกัดของมิว ศุภศิษฏ์ออกมาประกาศว่า พร้อมดำเนินคดีกับสื่อโพสต์ต่างๆ ที่ทำให้หนุ่มมิวเสื่อมเสียชื่อเสียง
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ